แหม่มจินตลาอยู่เป็นโสดในวัย ห้าสิบหก ปีค่ะ อยู่ในวงการมามากกว่า สามสิบสาม ปี เชื่อได้เลยค่ะว่าไม่มีใครไม่รู้จักอดีตนางเอกแหม่มจินตลา มีผลงานมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เรื่อง เปิดใจถึงข่าวเมาที่ว่าเธอตกอับถึงขั้นต้องวิ่งยืมเงินในให้กับวิ่งยืมเงินเพื่อนในวงการเพื่อใช้หนี้พร้อมนับถอยหลังลาวงการแหม่มเองก็ชี้แจงประเด็นประเด็นทั้งหมดเหล่านี้เลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หนังมีประมาณ เจ็ดสิบ เรื่อง ละครประมาณ เก้าสิบ กว่าเรื่องก่อนหน้าเอง ก่อนที่จะมาเป็น นักแสดงที่ถ่ายโฆษณา ตอนนั้นก็แบบว่าเซ็นสัญญาเล่นหนังกับ การเล่นหนังต่างๆ ซึ่งจะรับอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เรื่องต่อปี รับแบบเรื่องต่อเรื่องเลยนะ พอหมดเรื่องนี้ทางไฟว์สตาร์เองก็ให้เล่นกับผู้กำกับอีกคนนึง พอมีพระเอกคู่ขวัญคือพี่หนุ่มสันติสุขเอง นักแสดงคนดังก็เคยมีข่าวกับนิวอาทิตย์ทองจินดา นานแล้วตอนนั้นเล่นหนังกันด้วย แต่ไม่ได้เป็นอะไรกันนะ เพราะเราเล่นหนังด้วยกันแหละก็เป็นข่าวเหมือนข่าวคู่จิ้น เพราะตั้งแต่เข้าสู่วงการก็มีแฟนในวงการแค่คนเดียวคือพระเอกอย่างหนุ่มสันติสุขนอกจากนั้นจะเป็นคนนอกวงการ ตอนนี้สถานะโสดค่ะ สิบแปด ปีแล้ว ตอนนี้อายุ สามสิบแปด แล้ว คือเราเองก็ไม่ตั้งใจโสดนะ แต่พี่ไม่มีแฟนก็อยู่ได้ คือเราก็มีคนคุยบ้าง แต่พอมันไม่ใช่พี่ก็ชิ่งเลย ตอนนี้โสดมามากกว่า สิบแปด ปีเต็มๆแล้ว ทำให้คิดว่าขอไม่มีใครดีกว่า อยากอยู่คนเดียว ไม่อยากดูแลใคร ไม่อยากยุ่งกับใคร ขอดูแลตัวเองดีกว่า ถามว่าเหงาไหมก็ไม่เลยนะ เพราะมีงานรักที่จะต้องทำมีเพื่อนในวงการอยู่เองสบายใจ เพราะพี่เป็นคนที่เวลาที่ทำงานแล้วได้ตังค์มาก็จะเอาไปซื้ออสังหาริมทรัพย์เลย คือไม่ค่อยมีตังค์ เชื่อไหมว่าทำตั้งแต่ทำงานมายังไม่เคยจับตังค์ถึงสิบล้านเลยนะ เพราะพี่เอาตังค์ไปซื้ออสังหาหมด ส่วนเวลาที่ไม่มีตังค์เนี่ยก็เอาสมบัติตรงนั้นแหละไปปล่อยได้ ห้าถึงหกหมื่น พี่ก็เอาแล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวออกมาเปิดเผยค่ะ